ต้องเบิกไอ้ลิซ่ามาใช่ไหม เอาให้เบิกก็ได้
พูดได้ไหม เบียตัว เบียตัวไม่ได้ วันนี้สอบ
ที่จะไปเลี้ยงพวกที่คณะกรรมการ เอาสัก3-4 โหลก็ได้
รู้ค่ะอาจารย์ใส่เสื้อคลุยนิดนึง
เดี๋ยวไปห้องสอนนิดนึงเดี๋ยวตามไป มีสอนด้วยวันนี้
มีสอนนะคะ
แล้วนี่เขาจะเข้าห้องกี่โมง
เนี่ยพี่ก็กะว่าจะรีบกลับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาสุวิทยาสิริ นักศึกษาปริญญาโทสาขาวิชาการจัดการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรุ่น 7 รับหน้าที่เป็นพิธีกรหญิงค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายประวิตร เสาวภาคมงคลนักศึกษาปริญญาโทสาขาวิชาการจัดการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรุ่น 7 รับหน้าที่เป็นพิธีกรชายครับ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกล่าวต้อนรับ ท่านคณาจารย์และนักศึกษาบัณฑิตศึกษาทุกท่าน เข้าสู่พิธีไหว้ครูระดับบัณฑิตศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประจำปีพุทธศักราช 2554 ค่ะ
และเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีและสำนึกในบุญคุณของคุณครูกระผมขอเป็นตัวแทนนักศึกษาในการอ่านคำกลอนวันไหว้ครูนะครับ เรียงหญ้าแพรกข้าวตอกพร้อมดอกไม้พิธีไหว้กราบครูผู้สั่งสอนคุกเข่าคลานน้อมก้มพนมกร ศิษย์สังวรได้ดีเพราะมีครู ประหนึ่งท่านนั้นคือผู้ถือท้ายเป็นหางเสือเรือพายออกจากอู่คอยรับส่งหญิงชายหวังได้ดู นำความรู้สร้างตนเป็นคนดี
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง คลาดจากความจริงยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู อาสางเสกให้ ชัชวาล การบังคับ เด็กไทย ศึกษา เปรียบจุนชวาลา หนึ่งไว้ ชั่วชีพประทีปา นี้ เจ้าเอ๋ย ควรประทีปประคองให้ สว่างคุ้ม ค่าที
เจ้าแสน องค์อัปสรอมรแมนแดนสวรรค์ ยินกริดดาภินิหารมหัศจรรย์ เกียรติไทยลั่นลือเลื่อง
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
และในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญตัวแทนนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของคณะต่างๆขึ้นมอบพานดอกไม้กราบไหว้ต่อคณาจารย์ โดยเริ่มจากตัวแทนนักศึกษาของคณะต่างๆเรียงลำดับดังต่อไปนี้คณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาผู้นำภาครัฐและเอกชนรุ่นที่ 9 คณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาผู้นำภาครัฐและเอกชนรุ่นที่ 10 คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต โครงการพิเศษสาขาบริหารการศึกษารุ่น 2 คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิจัยการศึกษารุ่นที่ 38
ศึกษาพิเศษปี 1 รุ่น 7 คณะวิศวกรรมศาสตร์หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต คณะนิติศาสตร์มหาบัณฑิตภาคพิเศษรุ่น 20 คณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการจัดการงานสาธารณะรุ่น 11 คณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการจัดการงานสาธารณะรุ่น 12 คณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตหลักสูตรสำหรับนักบริหารรุ่นที่ 13 คณะศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบรรณารักษศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาเศรษฐศาสตร์การเมืองและการบริหารรุ่น 3
เชิญนะครับนักศึกษาท่านใดนำมาลัยมานะครับจะกราบไหว้อาจารย์นะครับ ขอเชิญได้เลยนำมานะฮะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ท่านเป็น ลูกศิษย์ของบัณฑิตวิทยาลัย แล้วก็พยายามทำให้ถูกกฎกติกาเป็นนักศึกษาที่ดีนะครับนั้นก็ขอกราบอาราธนาคุณพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคารพนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็น คนคริสต์คนอิสลามหรือศาสนาใดก็ตามนะครับ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับอวยพรให้นักศึกษา ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ เป็นนักศึกษาที่ดีเป็นคนดีต่อตัวเองต่อพ่อแม่ต่อสังคม และประสบความเจริญก้าวหน้าทุกประการนะครับ
ชมรมดนตรีไทยนะครับและชมรมนาฏศิลป์นะฮะ ชมรมขับร้องประสานเสียงนะครับ ชมรมพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยนะครับ
นะ
เรียนให้จบนะเรียนให้จบนะ ไหว้ครูไม่ได้มาจะมาสอบได้นะ